I know. Martin Luther King Junior Day. Oh, Target?
Target อีกแล้ว เอ็กใหญ่เล็ก
Yeah,
ช่วยกัน
yeah, yeah, yeah. No. ไปเคลียร์ค่ะ
ไป Claire's ค่ะ ตอนห้างเปิด สิบเอ็ดโมงนะคะ ห้างยังไม่ วันนี้วันหยุดสมใจค่ะ วันนี้โรงเรียนหยุดนะคะ อยู่บ้านกัน นี่วาดรูปอะไรขอดูหน่อยค่ะ mermaid ค่ะ
นี่
ถืออะไรมาด้วย วันนี้ฝนตกค่ะ แล้วก็ daddy มีประชุมสำคัญนะคะ
Can you take off my hood? Mom, can you take off the hood?
น้องสมใจหยุดเรียนก็ต้องพาออกมาข้างนอกนะคะ จะได้ไม่กวน daddy ค่ะ แล้วดูแต่งตัวเด็ก
Take off the hood.
แล้วก็เราก็ยังไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนกันนะคะวันนี้ ไปไหนดีน้อง
Um. Oh, Target?
Target อีกแล้ว ไปแต่ Target ค่ะ เอ่อ ฝนตกด้วย ไปสนามเด็กเล่นก็ไม่ได้นะคะ ก็เดี๋ยว Target แวะขากลับแล้วกันเนาะ เดี๋ยวไปที่อื่นก่อน ไปห้างดีกว่า <laughs> ไปซาร่าดีกว่าแม่ว่า <laughs> ไป ดัน
Target. Yeah.
เดี๋ยวแวะขากลับ Target อะ
Yay.
เย่
Let's go to Target.
ตกแค่แถวบ้านนะ ออกมา freeway ฝนหยุดแล้วค่ะ ตกแค่นี้ What holiday is it? จำได้ปะ คุณครูบอกว่าไง
Um, I know, I know. Martin Luther King Junior Day.
อ๋อ ชื่อยาวมากเลย What's important about him?
Um, what he said.
<laughs> What he said? What did he say?
I don't know. I watched the video, but it was like over an hour.
<laughs> ถามว่าสำคัญยังไงมาร์ตินลูเทอร์คิงจูเนียร์เนี่ย น้องบอกว่า เอ่อ ก็ที่เขาพูดนะคะ <laughs> พูดว่าอะไร พูดว่าอะไรไม่รู้ เพราะว่าวิดีโอยาวชั่วโมงกว่า <laughs> ตลกสมใจ มองหน้าไม่เห็นเลย ปิดธรรมะ ออกกำลังกายใหญ่เลย
Claire's cat. Bye, Claire's cat.
ไปไหนนะ
Bye, Claire's cat.
ไป Claire's ค่ะ Claire's ก็เป็นร้านกระจุกกระจิก <laughs> เด็กชอบมากเลย เปิดแล้วยัง
No, that's what Julie Thomas said.
นี่ก็เป็นห้างใกล้ๆบ้านเรานะคะ เดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันนะคะทุกคน ฆ่าเวลา
Bye, Claire's cat.
ไป Claire's ค่ะ Claire's มีอะไรไหนบอกสิ What's in Claire's?
I don't know.
What do they have? What do they sell?
Stuffy.
Stuffy? Stuffy คืออะไร ตุ๊กตาค่ะ
Look at that cat.
ปิดจมูกดีๆสิลูก จมูกอ่ะ อ้าวเริ่ม โยนเหรียญใส่น้ำพุ ได้ปะซาร่าค่ะ ซาร่า ถึงแล้วนะคะ ร้านนี้แหละที่น้องสมใจชอบนะคะ
For anything.
เล็กขนาดนี้ใส่ อะไรได้เนี่ย
I like these keychains.
เอาไปทำอะไรอะพวงกุญแจอะมีกุญแจเหรอเราอะ
Yeah.
<laughs>
<laughs> I don't know. Look or yay.
เล็กหรือใหญ่
Look or left.
ใหญ่หรือเล็ก
Yeah, look.
ใหญ่เล็ก ใหญ่เล็ก
Yeah, look, yeah, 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 no, yeah.
พูดกัน ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กก่อนเร็ว เร็ว ยักษ์ใหญ่ก่อน ยักษ์ใหญ่
Look, yeah.
ไล่ยักษ์เล็ก ไล่ยักษ์เล็ก ไป
Yeah, look, look.
รักยักษ์ใหญ่
Yak lay.
ยักษ์ใหญ่
Yak yay.
ไล่ยักษ์เล็ก
Yeah, look, yeah.
<laughs>
You're so cute.
อันนี้ไงที่น้องซื้อไปคราวที่แล้วเนี่ย อันนี้
<laughs> I got this one, but this was so cute.
นี่ตรงเขาเจาะหูกันอยู่ค่ะ ไม่ได้ซื้อ ไม่ได้ซื้ออะไรนะคะ ไปเข้าไปดูเฉยๆเมื่อกี้นี้ มาเดินดูให้สบายใจนะคะ ซาร่าลดอีกแล้วค่ะ เซลล์เต็มเลย นี่ดูสิ สามสิบเก้าเหรียญนี่เสื้อกันหนาว เล่นเกมเหรอ เล่นเกม เด็ก นี่ของเด็กค่ะ กางเกงยีนนี่สิบเจ็ดเหรียญค่ะทุกคน รถเยอะมาก มาน้องมาแต่ตรงนี้ค่ะ สนใจได้ค่ะ บอก Earth Day
Thursday.
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ เอช แอนด์ เอ็ม นะคะ
Where are the sizes?
นี่ไงไซส์อะ ดูไซส์นี่โจ
Here?
ยู เอส ดู ยู เอส ไซส์
Bring these to the right. Bring these. Yeah, Mom,
ตัวนี้นี่มี fur น้อยๆ ชอบทั้งลูกทั้งแม่เลยค่ะ มี fur ที่แขนด้วย ชอบปะ
Yeah. Hit me in the head. More exercise.
สมใจบอกเดินเยอะเลยค่ะวันนี้
Uh,
แม่ก็เหนื่อยเหมือนกันค่ะเดิน เดินสองชั่วโมงได้มั้ง เดี๋ยวเราก็ไปแล้วค่ะ ออกมาจากห้างแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่หน้า Target ค่ะ ดู เด็กง่วงนอนใช่ไหม นอนกลางวันปะนอนกลางวันไหม ดูดิ ดูสภาพ ไปเสร็จแล้วเดี๋ยวกลับบ้านไปกินข้าวกันค่ะ เดี๋ยวเข้าไป Target แป๊บนึงนะคะ ง่วงนอน ดูหน้า ดูหัว หัวยุ่งมากเลย หัวยุ่งมากเลยอะหวีผมมาไม่ใช่ปะ
I get it because I was wearing hat.
ใส่หมวกก็เลยไม่ได้หวีผมเหรอ ต้องหวีผมทุกวันนะคะ ดูหัวยุ่งมากเลย ไป ไปดีกว่าไป เร็วหิวข้าวแล้วเร็วๆ ออกเร็ว
อย่าลืมกดไลค์สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย.